بسم الله الرحمن الرحيم.
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงความประเสริฐของการขอดุอาบอกว่า อัดดุอาอุฮุวัลอิบาดะห์ นะครับดุอาเนี่ย ถือว่าเป็นอิบาดะห์ กอละร็อบบุกุมุดอูนีอัสตัจิบละกุม ซึ่งหากว่าพวกท่านทั้งหลายนั้น ขอต่อพระเจ้าแล้ว จงขอ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วข้าก็จะตอบรับในคำวิงวอนของพวกเจ้า นะครับ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับอย่างแน่นอน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะกอละอินนะร็อบบะกุมตะบาระกะวะตะอาลาฮัยยิยุนกะรีมุนยัสตะฮยีมินอับดิฮิ อิซารอฟะอะยะดัยฮิอิลัยฮิอัยยะรุดดะฮุมาซิฟรา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้อภิบาลของเรานั้น ทรงละอายทรงใจบุญพระองค์จะทรงเขินอายต่อบ่าวของพระองค์เมื่อเขายกมือทั้งสองขึ้นแล้วขอต่ออัลลอฮ์ และเมื่อเขาลดมือของเขากลับไปโดยที่ดุอาของเขานั้นไม่ถูกตอบรับนั่นหมายถึงว่า อัลลอฮ์เนี่ยมีความละอายต่อบ่าวคนหนึ่ง เมื่อว่าเขานั้นยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์แล้ว แล้วเมื่อเขาลดมือลงนะครับ แล้วกลับไม่ได้อะไรเลยฉะนั้นนี่เป็นการบอกให้รู้ว่าทุกการขอดุอาของเรานั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับอย่างแน่นอน